สวัสดีนะคะทุกๆท่านค่ะ ผ้าปูมผืนนี้นะคะเป็นผ้าปูมไหมทอง ใช้ไหมน้อยพันไหมทองทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ทอห้าตะกอลายลูกแก้ว ห้าตะกอลายลูกแก้วแบบนี้ค่ะ ลายนาคเกี้ยวพุ่มข้าวบิณฑ์ หรือภาษาเขมรท้องถิ่นสุรินทร์จะเรียกว่า เนี้ยกุมสเราเนี้ยแปลว่านาค กุมก็คือกอข้าวสเราก็คือข้าวนะคะ เนี้ยกุมสเรานาคเกี้ยวพุ่มข้าวบิณฑ์ ผ้าออกโทนสีสะท้อนเหลือบม่วง พื้นผ้าจริงๆเป็นสีกรมท่านะคะ แต่พอสอด เส้นพุ่งเข้าไป ผ้าก็เลยสะท้อนออกเป็นมองออกมาเหลือบเป็นสีม่วงๆนะคะ ผ้าสวยมาก มัดหมี่ได้ปราณีตนะคะ เล่นมิติผ้า ผ้าสีจะ ตัวลายนะคะ จะเล่นมิติ เห็นนะคะ มิติสี สีจะไม่ได้ จะไม่ได้เจาะจงให้ หนักเท่ากันหรือเบาเท่ากันทั้งหมดนะคะ มีหนักมีเบาก็จะเป็นมิติของผ้า ผ้าสวยมากนะคะ ผืนนี้ ช่อแทงท้องจะเป็นเชิงเทียน ส่วนเชิงผ้า จริงๆถ้าตามภาษาที่เขียนหนังสือ ส่วนที่เราเรียกว่าเชิงผ้าตรงนี้เขาจะเรียกว่าสังเวียนผ้านะคะ เป็นบัวตูม ส่วนหน้านางก็เป็นเชิงเทียนนะคะ ลายหน้ากระดานก็จะเป็นลายดอกไม้ หน้านางเป็นเชิงเทียนโบราณแบบนี้ ผ้าสวยค่ะ สีจริงเป็นแบบนี้นะคะ สีจริงของผ้า แต่ตรงส่วนที่เป็นสีแดงตรงนี้สีจะไม่สดเหมือนในคลิป สีจะเป็นสีออกไปทางเฉดเกือบม่วงนะคะ แดงฉ่ำ แดงกล่ำเกือบม่วงแดงเลือดหมูนะคะ หน้านางสวยไหมคะ เชิงเทียนแบบโบราณ อันนี้แกะตามลายผ้าโบราณนะคะ เป็นงานของครูบันเทิงว่องไว ศิลปินโอท็อปด้านผ้าปูมลายท้องผ้า ลายท้องผ้าก็คือลวดลาย ส่วนบริเวณท้องผ้าทั้งหมด แล้วก็เป็นปราดหม่อนไหม ของกรมหม่อนไหมปีล่าสุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สีจริงของผ้าเป็นแบบนี้ ผ้าสวยมากค่ะ อันนี้จะนุ่งหน้านางให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ แต่ว่ามีบางท่านยังสงสัยว่าผ้าสองเมตรแล้วเราจะนุ่งหน้านางจะสวยหรือเปล่านะคะ จริงๆเราก็จะแบ่งผ้าให้สั้นข้างยาวข้างแบบนี้นะคะ คือข้างที่สั้นด้านที่สั้น เราก็จะเหน็บเราผูกปมตรงนี้เสร็จมัดเป็นเงื่อนตายนะคะ แล้วข้างที่เราสั้นเราก็จะสอดเข้ามา สอดเข้ามาด้านนี้นะคะ สอดเข้ามาข้างในยกขึ้นไปเหน็บไว้ที่เอว ส่วนด้านตรงข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราจะนุ่งเป็นหางไหลก็ได้นะคะ เราก็จะจับทบซ้อน จับทบตรงนี้ปิดตรงนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็จับทบให้เท่าๆกัน แล้วก็ยกขึ้นมาสอดข้างบน แต่อันนี้จะนุ่งหน้านางให้ท่านได้เห็นนะคะว่าทรงผ้าเวลานุ่งจีบทบหน้านางจะมีความงามมากขนาดไหนนะคะ อันนี้เวลาเรานุ่งทบหน้านางนะคะ ผ้าก็จะออกมาในลักษณะนี้ ผืนนี้ท่านใดถูกใจทักทายเข้ามานะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ นะคะ ไหมทองเป็นพันไหมเฉพาะที่มีการสาวเส้นเฉพาะ ไม่ได้มีวางขายทั่วไปนะคะ ท่านใดถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ